สวัสดีค่ะ สวัสดี ญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ พระอาจารย์
กว้างนะครับอาจารย์
ท่านมาจาก
เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเขามาเนาะ
จังหวัดนครพนมที่เคย ธุดงค์กับหลวงตาบุญชื่นนะคะ ท่านมา กิจธุระที่ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านก็เลย อยากมาชม ลานหินตัดนะคะ พระปลัดสมบูรณ์สุมังคโลท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลย พาชมนะคะ
เจาะเอาไป
พาชม
งามอยู่จริง ห้อยตัด ครับ ก็นี่ จะมี เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรม เครื่องเคลือบครับเครื่องเคลือบคือเครื่อง คนวันดินเผานี่แหละแต่ว่า เขาใช้กรรมวิธีเคลือบแบบไหอ่ะ แบบไหมันเคลือบแข็งอ่ะ พอเผาดินให้สุกแล้วนี่ก็เอาเคลือบที่นึงเอาน้ำยาเอาไอ้ ยางไม้เอาอย่างนี้เป็น ภูมิปัญญาโบราณนะ จน เป็นผลิตภัณฑ์ ส่งออกอ่ะ ส่งออกพวกถ้วยชามพวกอะไรไฮเฮย สมัยพันปี ครับ ก็นี่ก็จะมี งานสืบสาน เครื่องเคลือบโบราณเนี่ยเดือนมีนาเนี่ยเขามีเครื่องเคลือบแห่เครื่องเคลือบ เขายังจัดประเพณีอยู่ จะมีเตาเผาโบราณอยู่เนี่ย มีเป็นร้อยครับแต่ก่อนครับเดี๋ยวนี้มันก็ผุพังไปก็เลยเขาเอา ทำเป็นที่ โบราณสถานเอาไว้สองแห่ง เตาในเจียงก็อันนี้นะไปเบิ่งได้ เป็นเตาเผาโบราณ แล้วก็ยุคหนึ่ง ยุคที่ใช้ การขนหินขนเอาอย่างนี้ไปสร้างปราสาทนี่ตีร้อยๆเนี่ย อันนี้คือยุคเหล็กแล้วครับ ก็นี่มีโล่งถลุงเหล็กครับ ก็บันกวดเท่านี่ มีโล่งถลุงเหล็กโบราณเหล็กแต่ก่อนบ่ได้ นำเข้ามาจากประเทศอื่น <laughs> มันแต่ก่อนเนาะ พันปีแล้ว เขาก็หลอมจากธรรมชาติ
แต่ในบ้านใน ใกล้ๆเอา การขนส่งก็บ่
มันยังบ่มีการขนส่งติดต่อกันนะ อันนี้ก็
เอาภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาเนี่ยแหละเอาลูกลังนะครับเป็นแร่เหล็กอ่ะ ดำๆมันนะ เม็ดมันนะ เขามาหลอมมา หล่อใหม่หล่อขึ้นรูปเป็น เครื่องไม้เครื่องมือ
คนสมัยเก่า บ่แม่น
ร่องรอยตัดหินนะครับนี่ ยุคสมัยคนโบราณ
นี่หินทราย เป็นอย่างว่าเขา ต้องรู้ว่าเขาเอาหินจากที่นี่ไป เขาพิสูจน์ตามอายุของหินถมสินเขานะ เขาเอาเนื้อหินเอาเจาะเอาหินจากนู่นนะ จาก พนมรุ้งอ่ะเจาะออกมาทำปฏิกิริยาเคมี ในของแลบเขาเนี่ยเราวัดค่าอายุเราก็ไปหา สืบหา จากแหล่งหิน
แรงหินอยู่ทางไหนทางไหน
นี่ต่างๆที่มันมีอยู่ไล่รอบเนี่ย เขาก็เลยสันนิษฐานว่านี่แหละเป็นส่วนใหญ่หนึ่งที่เขาไป สร้างเขาพนมรุ้งอยู่ใกล้เคียงกัน
แต่ว่าพวกสิตัดได้เนาะแต่ละ
วายนั่นแหละอันนี้มันยังไม่แล้วได้เนี่ย
งาน พอแล้ว
นั่นแหละ
เลิกล่าขึ้นไป ไปวันนี้
เดี๋ยวพาไปชมอีกนะครับ ครับพระอาจารย์
เป็นหลุมธรรมชาติ
ท่านได้พามาดูหลุม นะครับเขาเรียกหลุมกุมภลักษ์เป็นหลุม
โอ้มันสูง การให้
ลึกนะครับหลุมใหญ่
ตกลงไปกินอะไร
ถ่ายให้หน่อย ยืนตรง อย่าให้โทรศัพท์ตกในหลุมเด้อ ไอ้นู่น เอามา นับได้แน่วะ โอเค3 เถื่อแล้ว
ตั้งภาพว่า นับเลย อันดาอันดา
เนี่ย
ครับ
ยูทูบเบอร์มือหนึ่งต่อไป
บรรยากาศร่มรื่นครับ
เนี่ยหินมันคือไงครับ น้ำใต้ท้องทะเลพัดมาแล้วก็มันนำลูกหินมาด้วยลูกหินคือหินก้อนน้อยมาถึงมาติดแงกไง
อืม
มันไปว่าได้นะนี่ มันก็เลยดิ้นอยู่เงี้ย
วน
ดิ้นเนี่ยน้ำหนักของหินก็เลย เจาะลงไป
จอดลงไปในนั้น
จากก้อนหนึ่งสองก้อนเป็นหลายร้อยก้อนอยู่นี่ม้วนติวติวติวเนี่ย
ครับ
ครับร้อยวันพันปีมันก็เลย เป็นหลุมใหญ่เมื่อไปหลุมเดียวเด้มันมีอยู่
อยู่
ที่ถมอยู่นี่ยังบ่เฮายังบ่เห็นอีกหลายอยู่ เพราะว่ามันต้อง
อยู่แต่ว่าอยู่อันอยู่ภูสิงห์มันสิเกิดจากกันน้ำต้นไม้ครับต้นไม้มันแทงหากลงไปหากแก้ว มันนี้ต้นไม้มันไปบ่ได้มันตาย มันก็จะเป็นสางลงไปเป็นเงินสร้างร้อยบ่อ
อ๋อเนี่ย
ที่ว่าภูสิงห์ที่หินสามล้าน
ที่หินมันคุมต้น
มันหลายครับ
ทรายมันคุมต้นหินรากไม้ไว้
นี่ไปใส่น้ำยังที่นั้นปะ
แม่น น้ำในถ้ำหมดก็ไปเอาน้ำมันนี่
ครับนี่เขตวัดกระสุดนี่แหละครับกุฏิสุดท้ายแต่มันห่างแล้วกุฏินี่
อ๋อแต่ว่าอันนั้นเป็นของโยมเป็นของ
นั่นก็เจดีย์นั่นเป็นของสวนยางเขา สวนโยม
บ่อนครับหมองบ้านนี่นะครับ
ว่าอันนี้กุฏิผมเนี่ยกุฏิที่ดิน
อ๋อ
ครับก็
ไม่ออกคือขาวไม่ซี่
อาจารย์ท่านได้
ปฏิบัติธรรมก็ย้อนว่าพระ
พา พระอาจารย์จ่อยนะครับ เดินชม บริเวณวัดนะครับ ชมแหล่งหินตัดโบราณนะครับ แล้วก็มาศาลา แปดเหลี่ยมครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในครับนี่บริเวณด้านนอก ของศาลาครับ ก็จะมี รูปแกะสลัก
เดี๋ยวไป มีแขกมากนี่ว่าเขาไกลเลย แต่มีแขกมากมันว่าเนี่ย อันนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยบ่มีรอบรั้วขอบชิดอย่างมันเป็นป่าหมดเนี่ย ก็โล่งกันได้หมดแต่ของบ่หาย ไว้ใจได้ผมไป เทือไปปั่นจักรยานเป็นเดือนเมื่อ10 ปีก่อนน่ะว่างตั้งอยู่ไหนก็อยู่อย่างนั้น บ่มีใครมามือสั่นมือยาวดีครับ ขี่ยาขี่หยังก็บ่ค่อยเป็นใด มันหลักจะขี่ยางกัน กฐินก็ปั่นจักรยานมาก็กฐินกันเนี่ยปีทั้งปี55ปี54 55นี่หลวงพ่อคงครับ วัดเขาสมโพธิผมบวชอยู่นั่น เอาสมควรลำละไล่
เคยไป
เคยไปยัง
ร่วมไปที่ว่าไป
เนิน538ครับเป็นเขมรไล่เขมรออกเขมรมายึด หม้อเล่า เขมรมันอยู่ข้างล่างมันมายึดเนินเล่า ตอนเขมรสามไฟ
มันขึ้นมาอยู่น้ำเนินเล่า
น้ำเนินเล่านี่โอบกนี่แม่นก็แม่น ก็โดนไล่ไป ช่วงโอบก
ก็ได้ยินชื่อว่าอยาก ฟังข่าวดู
ขอสำนักพุทธ
ครับพระอาจารย์พามาชม โรงเก็บจักรยานนะครับ เวลาเด็กๆ มาปั่นนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ
อันนี้คือความใช่ทุกอย่างปั่นได้ อยู่หมู่ที่เก็บไว้ที่เฮ็ดพิพิธภัณฑ์นั่นอีกอยู่ข้างบนอีกลังอีกโกดังนึง อ๋อ ทัวริงมันจะมีจักรยานเสือภูเขา นี่ปั่นก็มี
จักรยานมีหลายรุ่นนะครับรุ่นโบราณก็มีหลายยี่ห้อครับ
ไก่ มันก็ทำทรงต่างกัน ทัวริง พอผู้ซัดเนี่ยสองโชคคันเหลืองๆลอยใหญ่ๆมีโชคหน้าโชคหลังเหมือนมอไซค์เลยแต่ว่ามันมีเครื่องรถมีเครื่องอยู่นู่นอยู่ข้างใน มีเครื่อง
อันรุ่นนี้แบบพับได้เลย
พับได้ก็มี ครับ พับได้นี่ครับเอาไว้ไปใส่รถไฟไปใส่ไทย รถเก๋งไปปั่นได้
ถึงร้อยบ่ครับอยู่ในนี่
อันนี้ตรงนี้พอถึงครับอยู่ข้างบนนี่ร่วมกันนี่ร้อยกว่าเลย
ไม่ ขอไปก็ไม่มี
อาจารย์ท่านพาไปชมด้านล่างนะครับ
สองตัวพอ เขามีวิธีเพาะพันธุ์ต่างหากไม่ยืนอยู่ เขาไม่ต้องเพาะก็ได้ให้มันอยู่เฉยๆมันเพาะกันเอง แค่ประกาศ ตัวเมียกับตัวผู้แยกคนละโหลเนี่ย จะผสมพันธุ์กันได้เลย แยกคนละโหล ถ้ามันมองกัน
ใช้ได้เหรอ
ผสมพันธุ์
ครับตอนนี้ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ
พาหลวงพ่อไปห้องน้ำบอกหลวงพ่อห้องน้ำอยู่ทางไหน
เอกลักษณ์ที่นี่ก็คือหินสองก้อนนี้นะครับ ก้อนใหญ่ อยู่หน้า ทางเข้านะครับ